อะไรอีกวะเนี่ย
แสดงความเคารพสมเด็จซุปเปอร์เตโชพระท่านหุนหุนนาฮี ตรงหัวระวังวันทยา ประ
สิ่งที่ติดอยู่บนหัวก็เหมือนหามอย สิ่งที่น้อยก็มีแต่สมอง อนาคตกูไม่สนกูคนโบราณ สิ่งที่หยุดกูได้ก็มีตะกี้
ต้องขอบคุณกรมดุริยางค์ทหารรองเท้าแตะเขมร ที่ช่วยบรรเลงเพลงสรรเสริญพระท่านหุนหุนนาฮี ขอบคุณครับ
กูดูอะไรวะเนี่ย
ขั้นตอนต่อไปกับพิธีการเปิดรายการของเราขอเชิญทหารเขมรขบวนกองเกียรติทรยศ
เข้ามีแต่กองเกียรติยศ
เชิญเดินขบวนเพื่อเป็นเกียรติเป็นศรีให้กับประธานในพิธีอย่างพระท่านหุนหุนนาฮีกองเกียรติทรยศพร้อมตรงหัวระวัง
มันพูดอะไรของมันวะ
วันทยาพระ หน้าเดิน ประวัติกองพลมวยกุนขแมร์ที่1กรมศรีธัญญาที่2กองพันจิตเวชรักษาหุนหุน ประวัติของกองพลเคยร่วมสงครามกับกัปตันอเมริกากับเหล่าอเวนเจอร์ครั้งเมื่อธานอสได้เปิดสงครามกับดาวโลกกองทัพเขมรได้ส่งหน่วยกองร้อยกุนขแมร์ที่1เข้าร่วมสงครามด้วยแล้วมันก็ทำให้เหล่าอเวนเจอร์นั้นคว้าชัยมาได้ ในสงครามครั้งนั้นมันก็เลยทำให้มวยกุนขแมร์เขมรดังไกลไปทั่วจักรวาล
เฮ้ยสงสารอนาถาใส่ตากู ทหารบ้าบอคอแตกอะไรของเขมรมันวะไม่เบื่อ
ส่วนวันนี้จะมีเรื่องอะไรบ้างนั้นไปรับชมกันครับ
ส่งผมอะไรของเขาวะเนี่ย
เห็นแล้วอยากจะโกนทิ้งให้จังเลยนี่ เราคนเขมรที่อาศัยอยู่ริมทะเลเขมรต่างตกอกตกใจ อยู่ๆก็มีเรือใครก็ไม่รู้ที่มีรูปร่างหน้าตาเหมือนเรือรบลอยลำอยู่ใกล้กับน่านน้ำเขมรของเรา โดยคนเขมรคนนี้เขาก็อ้างว่าเขานั้นได้อาศัยอยู่บนเกาะกงแล้วเขาก็ได้เห็นวัตถุลอยน้ำขนาดใหญ่เขาจึงได้ถ่ายคลิปเอาไว้นะเราก็เอามาแชร์ให้คนในประเทศนั้นได้รับรู้ว่าสิ่งที่เห็นอยู่ตรงนี้มันอาจจะเป็นเรือรบของพวกเสียมก็ได้นะแล้วอยากให้ชาวบ้านในพื้นที่ริมทะเลและกองทัพเรือของเขมรเราได้เตรียมรับมือเอาไว้นะทหารเรือพวกเสียมมันจะบุกเราแล้วบ้าบอจริงเชียว
កាលពីរសៀលថ្ងៃមិញនេះនៅឯខេត្តកោះកុងបាទនៅខាងសមុទ្របាទដែលមានព្រំប្រទល់ជាប់នឹងប្រទេសសៀមគឺថាមាននាវាចម្បាំងធំពីរគ្រឿងបានបើកចូលមកគៀកនៅខ្សែបន្ទាត់ព្រំដែនផ្លូវទឹកនឹងបងប្អូន
เฮ้ยเห็นทหารเรือไทยเขาบอกว่าเขาห้ามประชาชนถ่ายรูปหรือว่าคลิปวิดีโอเกี่ยวกับการปฏิบัติการของทหารเรือไทยแล้วคนเขมรคนนี้เขาจะถ่ายคลิปเรือรบไทยทำไมวะเดี๋ยวคนเขมรเขาก็รู้กันหมดหรอกเขาสั่งให้ห้ามถ่ายก็ถ่ายอยู่นั่นแหละไม่รักชาติเลยยังไงแม่เบอ
พี่เหมียวพูดอะไรเพ่ ต่อมาข่าวนี้ก็ดังในสื่อโซเชียลเขมรนะแบบเพจนี้ที่เขาบอกว่าเกาะกงเฝ้ารอกองทัพเรือเสียมจะเข้าสู่ดินแดนของเราเหลือแค่อีก10 กิโลเมตรเท่านั้นนะ
เฮ้อเขาแค่จอดเรือเล่นเฉยๆยังไม่ได้บุกอะไรเลยคนเขมรเกาะกงทำเป็นตื่นเต้วไปได้
แล้วพี่เหมียวคิดว่านี่กองทัพเรือประเทศของเราเขาจะส่งเรือรบมาทำไมเพ่
เอ้ามึงก็ถามแปลกกองทัพเรือเขาส่งเรือรบเข้ามาเพื่อจะเอาเรือมาไดหมึกมั้ง
เรือไดหมึกเขาต้องออกตอนคืนไม่ใช่เหรอเพ่เม่นเขาจะเปิดไฟอะไรเลยนี่
กูพูดประชด เฮ้อสมองมึงไปหมดละ
แล้วที่รู้สึกว่าฮาไปฝ่านั้นก็คือก็ได้มีคนเขมรได้ออกมาบอกว่า เรือรบที่ประชาชนคนเขมรแถวแถวเกาะกงได้ถ่ายคลิปเห็นอยู่นั้นมันคือเรือรบเขมรของเรานั่นเอง
ฮ่าสมอง
โดยในคลิปนี้เราก็จะเห็นทหารเรือเขมรที่ทำหน้านิ่งๆ แล้วเขานั้นก็ได้ถ่ายคลิปรอบๆเรือนะเราก็ไม่รู้ว่าเรือลำนี้มันคือเรือที่ทางประเทศจีนนั้นได้ให้ทานเขมรมาหรือเปล่านะ แต่ที่รู้ๆทหารเรือในคลิปทำทรงดึงหน้าดึงตาซะเหลือเกินของเขาก็ให้ทานมาทำทรงตึงเฉยบ้าบอจริงเจียวนะ
นี่มันชุดทหารเรือเขมรเหรอ
ใช่แล้วนี่
ทำไมชุดมันดูเหมือนอซ่อประเทศไทยจังวะ
ส่งว่าชุดอสประเทศไทยนี่ยังดูเท่กว่านี้อีกเว้ย
เฮ้อชุดข้าราชการของประเทศกูมึงเอาไปหมดแล้ว ว่าแต่ที่หน้าอกเข้ามันเครื่องหมายอะไรวะนะ
จากที่เห็นรูปแล้วนี่น่าจะเป็นเครื่องหมายจู่โจมใต้น้ำมั้งเพ่
เฮ้อทหารเขมรสู้บนน้ำมึงจะเอาตัวรอดได้ก้อนหรือเปล่าเฮ้อ แม่ทำทรงเป็นมนุษย์เครียด
มนุษย์กบนี่
โอ้ทหารเขมรเป็นได้แค่มนุษย์เครียดแค่นั้นนะ เขาก็อยากจะมีเครื่องหมายหน่วยรบเท่ๆเข้าบ้างอะเนาะไม่เบื่อ
หลังจากที่คนเขมรนั้นได้เคลมว่าเรือรบที่เห็นอยู่ตรงนี้คือเรือรบของกองทัพเรือเขมรเราที่ได้เอามาประจำการเพื่อป้องกันพวกเรือเสียมนั่นเองสิ่งนี้มันก็ทำให้เราคนเขมรนั้นตื่นเต้วกันใหญ่เลยนะแล้วก็ภูมิใจยิ้มแก้มปีกกันเลยทีเดียวเหมือนกับคนเขมรคนนี้ที่ได้คอมเมนต์ว่า กองเรือรบเขมรของเรานั้นคือของจริง
เฮ้อใครไปกดข้ามเขาวะนะ
หรือจะเป็นคนเขมรคนนี้ที่ได้คอมเมนต์ว่า เรานั้นได้มีเรือรบสองลำน่าจะเป็นเรือที่ได้มาจากประเทศจีนนะถ้าเรือรบเสียมอยากได้ดินแดนเขมรของเราแล้วพวกเขานั้นจะเสียใจที่ทำอะไรแบบนั้นนะ
แม่ตั้งแต่ประเทศจีนให้ทันเรือมาสองลำกองทัพเรือเขมรคู่เก่งเหลือเกินนะมึง ประเทศจีนเขาให้เรือรบฟรีมาสองลำ เขาได้แถมอาวุธยุทโธปกรณ์มาให้พวกคุณมึงด้วยหรือเปล่าเหอะ ขีปนาวุธถ้ายิงออกไปลูกหนึ่ง แต่ละลูกที่ยิงไปราคาเป็นล้านๆเลยนะมึง มึงลองคิดสภาพ มึงจะขอทานกี่ปี ถึงจะได้ตังค์ถึงขนาดนั้น คิดอะไรเหมือนคนปยอ ไม่เบอ
หรือคนเขมรคนนี้ที่คอมเมนต์ว่า กองทัพเรือกัมพูชาของเราถึงจะมีขนาดเล็ก แต่ก็สามารถต่อสู้กับประเทศใหญ่ๆได้นะ ถ้าพวกเสียมต้องการก็ลองดูเอาอะนะ
เฮ้อ เก่งจริงๆ เก่งที่สุดเลยพวกมึงอะ โลกความเป็นจริง กองทัพเขมรอาจจะสู้เสียมไม่ได้ แต่โลกแห่งการจินตนาการ พวกกองทัพคุณมึงเก่งสุดๆไปเลยแหละ กองทัพเรือเขมรยังเอาไม้พายมาพายเรืออยู่เลยมั้ง จะคิดมาสู้เรือรบเสียม ไม่เบอ
แล้วต่อมาก็ได้มีคนไทยนั้นได้ออกมาบอกว่า เรือรบที่คนเขมรได้เห็นอยู่นั้น ที่จริงแล้วมันคือเรือรบประเทศไทยนะ โดยเรือรบประเทศไทยนั้นก็มีชื่อว่า เรือหลวงประจวบคีรีขันธ์ และเรือหลวงเทพานั่นเอง โดยไม่ได้มาแค่สองลำ แต่มาพร้อมกับกำลังสนับสนุนทางอากาศด้วยนะ พร้อมปฏิบัติการกัน 24 ชั่วโมงกันเลยทีเดียว อันนี้จริงหรือไม่จริงก็ไม่รู้นะ แต่ข้อมูลมันมาแบบนี้ แต่ที่รู้ๆ เรือในคลิปนั้นไม่ใช่เรือรบเขมรอย่างแน่นอน
เฮ้ย มึงอธิบายไปก็เท่านั้น คนเขมรมันไม่เชื่อหรอก ถ้าเขามีมันสมองสักขนาดนั้น ประเทศเขมรเจริญไปนานแล้ว ว่าแต่กองทัพเรือเขมรเด้อ ถ้าพวกคุณมึงลองอยากจะทำสงครามยุทธนาวี อยากจะเป็นปุ๋ยปะการังดู ก็ลองมาเป็นได้เด้อ มันอาจจะเป็นสัมผัสใหม่แห่งการนอนก็ได้นะ ถ้าเหงาๆ ก็ลองไปคุยกับปลานีโมใต้ทะเลดูได้นะ เดี๋ยวเรือรบประเทศไทยจัดให้ ไม่เบื่อ ว่าแต่ถ้าจะเอาทหารเขมรเอาไปทำเหยื่อปลาหมึก ปลาหมึกมันจะกินหรือเปล่านะ
ปลาหมึกไม่กิน แต่หนอนกินแน่เลยนี่ สองคอนเฟิร์มเลย
ทหารเขมรก็มีชีวิต
ชีวิตนี่
ทหารเรือเขมรก็มีหัวใจ
มีปอดมีตับด้วยนี่
ลองไปมุดใต้ทะเลดูไหม
ไปนี่
ไปเป็นปุ๋ยปะการัง ชึบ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 
ตื้อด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 ื้อ